นะฮะหลังจากที่เราเคลียร์หน้างานเรียบร้อยแล้วนะฮะและเรารู้ปัญหาเรียบร้อยแล้วว่าปัญหาที่ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นแล้วก็น้ำรั่วซึมขอบโถเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวจะย้ำให้อีกรอบหนึ่งฮะปัญหาที่ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นและน้ำรั่วซึมขอบโถคืออะไรคือนี่ชักโครกนะครับเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะฮะแล้วก็หน้างานนะฮะมีการแก้ไขหน้างานคือมีการผ่าสกัดพื้นฝังท่อเยื้องศูนย์นะฮะพอผ่าสกัดพื้นฝังท่อเยื้องศูนย์เนี่ยไอตัวประเกนตัวนี้นะฮะมันอันเล็ก มันอันเล็กกว่าตัวท่อเยื้องนะซึ่งจริงอ่ะมันจะมียางสีเทาๆอยู่ตรงนี้แล้วเขาเอาออกไปนะพอมันมีท่อเยื้องไอ้ท่อท่อแก๊สเสร็จอ่ะ มันเล็กกว่าท่อสีนี้เวลาวาง มันเลยทำให้มีช่องว่างระหว่างกันกลิ่นก็เลยเล็ดลอดออกมาและน้ำก็จะกระจายเต็มขอบโถนะคราวนี้แนวทางการแก้ไข เราจะเปลี่ยนประเก็นขี้ผึ้งชุดใหม่คือแบบนี้นะขี้ผึ้งดิบๆแบบนี้เลยไม่ต้องมีตัวเบ้าพลาสติกนะฮะ ใส่ขี้ผึ้งตัวนี้ใหม่เข้าไปขี้ผึ้งตัวนี้มันทำหน้าที่ในการนี้เวลาวางมันจะวางตัวนี้ มันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง เดือยเซรามิกชักโครกกับท่อหรือว่าท่อน้ำทิ้งที่พื้นปิดช่องว่างไม่ให้มีกลิ่นมีแก๊สรั่วเล็ดลอดออกมานะ ก็จะเป็นลักษณะนี้วิธีการเราจะต้องวางตัวนี้ไว้แบบนี้นะแล้วก็วางเดือยเซรามิกตัวนี้ให้มันตรง center ท่อแบบนี้นะฮะแล้วก็น้ำหนักของตัวโถเนี่ยจะกดให้ตัวขี้ผึ้งเนี่ยบี้แบนปิดช่องกลิ่นก็จะไม่เล็ดลอดออกมาน้ำก็จะไม่รั่วไม่ซึมนะนี่คือการแก้ไขปัญหาในการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ จบครับ